โทรศัพท์กูเฮงล้วนๆอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แมวนะคะ
แอนค่ะ
วันนี้
กลุ่มพวกเรา
สวัสดีค่ะทุกคน
กลุ่มพวกเรามาวัดพระธาตุนะคะ
วันนี้เราตั้งหลายคน
พระธาตุอยู่บ่พระธาตุนี่ฮัลโหล
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุศรีสงครามนะคะ
น่าจะถ่าย
เราอยู่กลุ่มสื่อมัลติมีเดียนะคะ
เรากลุ่มเรา
ไปเลยค่ะ Let's go
Go
จะไปจะไปตัด
แข่งแต่จริงด้วยนี่ อยากกินน้ำแข็งใส
ชาไข่มุก
เอามา
สู้ไปกินแพงแก้วละสามบาท
ถอดถอดผ้าผ้าผ้าเยอะเท้า
ถ่ายเก็บไว้บนจุด โอ้ยตาย
มัวทาง
แต่พี่เดโอ้ย
ก็เอาซิ
เป็นยังไงแบ๊กรู้สึกยังไง
รู้สึกเสียวอุดาก รู้สึกร้อน แล้วก็ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ครั้งแรกไง
ไปยังไงไปยังไง
โอ้
มันเลี้ยงได้ไหมอ่ะ